เธอเคยรู้สึกไหม ว่าพยายามแค่ไหนก็ยังไปไม่ถึงจุดที่ฝันไว้ เธอเคยเหนื่อยกับการพยายามเปลี่ยนชีวิตครั้งใหญ่ แล้วสุดท้ายก็กลับมาจุดเดิม บางที ไม่ใช่เพราะเธอไม่มีความสามารถ แต่เพราะเธออาจกำลังใช้พลังผิดที่ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Soft Power Space พื้นที่ปลุกพลังสงบในใจคุณ เพื่อให้คุณเดินหน้าต่อไปอย่างมั่นคง วันนี้เราจะพูดถึงความเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ที่ใครหลายคนมองข้าม แต่จริงๆ แล้วมันคือพลังที่เปลี่ยนชีวิตได้อย่างเงียบงันและลึกซึ้งที่สุดจากหนังสือ Atomic Habits jamesClear บอกไว้ว่า ถ้าเราดีขึ้นแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ต่อวันเมื่อเวลาผ่านไป มันจะไม่ใช่แค่ดีขึ้นเล็กน้อย แต่มันจะเปลี่ยนทั้งชีวิตของเรา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ฟังดูเล็กมากใช่ไหม เหมือนไม่มีค่าอะไรเลยด้วยซ้ำ แต่ลองนึกภาพตามนะ ถ้าเธอออมเงินวันละสิบบาท หนึ่งเดือนก็ได้สามร้อยบาท หนึ่งปีก็ได้มากกว่า สามพัน บาท ถ้าเธอเดินวันละสิบนาที อาทิตย์หนึ่งก็ได้เจ็ดสิบนาที ปีหนึ่งเธอเดินมากกว่า สามพันหกร้อย นาที และถ้าเธอให้เวลากับตัวเองทุกเช้าแค่วันละห้านาที เพื่อนั่งนิ่งหายใจและทบทวนใจตัวเอง แค่ห้านาที มันอาจเป็นจุดเปลี่ยนของวันทั้งวันเลยก็ได้ สิ่งเล็กๆนั้น แม้ไม่เห็นผลทันที แต่มันทำงานอยู่เงียบๆ เหมือนน้ำที่ไหลรินผ่านหิน วันหนึ่ง มันจะกลายเป็นร่องทางที่เปลี่ยนภูเขาทั้งลูกได้ jamesClear เล่าภาพหนึ่งที่ฉันชอบมาก เขาบอกว่า น้ำแข็งจะไม่ละลายที่อุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศา ไม่ละลายที่ ยี่สิบหก ไม่ละลายที่ ยี่สิบเจ็ด แต่มันจะละลายตอน สามสิบสอง องศา และทุกๆ องศาก่อนหน้านั้น คือสิ่งที่สำคัญพอๆกัน การเปลี่ยนแปลงของเธออาจยังไม่เห็นผลที่องศา ยี่สิบเจ็ด แต่มันกำลังเกิดขึ้นอยู่เสมอ ภายใต้พื้นผิวที่เงียบสงบ แล้วเราจะทำอย่างไรเพื่อเริ่มสร้าง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แรกของเรา เริ่มจากเล็กที่สุดเท่าที่จะเล็กได้ เล็กจนไม่มีเหตุผลที่จะไม่ทำ อยากเริ่มอ่านหนังสือ ก็แค่อ่านวันละหน้า อยากมีสุขภาพดี ก็แค่เดินรอบบ้านสักห้านาที อยากใจสงบขึ้น ก็แค่นั่งนิ่งๆแล้วหายใจลึกๆสามครั้ง เล็กมาก แต่ถ้าทำซ้ำทุกวันมันจะสร้างวงล้อแห่งพลังที่ไม่มีวันหยุดหมุน เพราะไม่ใช่แค่สิ่งที่เราทำ แต่มันคือการส่งสัญญาณให้กับใจเราว่า ฉันกำลังเปลี่ยน และฉันกำลังเติบโต และทุกวันที่เธอลงมือทำสิ่งเล็กๆนั้น เธอกำลังสร้างตัวตนใหม่ขึ้นมาอย่างค่อยเป็นค่อยไป ไม่ต้องฝืน ไม่ต้องเร่ง แต่มั่นคง และเต็มไปด้วยความหมาย อย่าดูถูกการเปลี่ยนแปลงที่ยังไม่เห็นผล เพราะผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ มักเริ่มจากจุดเล็กที่สุดเสมอ วันนี้เธอแค่เริ่มจาก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของเธอ และดูว่าพลังของมันจะเปลี่ยนโลกในใจเธออย่างไร เรามาทบทวนกันอีกครั้งนะ การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ สะสมกันจนกลายเป็นสิ่งยิ่งใหญ่ สิ่งที่ดูไม่เปลี่ยนตอนนี้กำลังสะสมพลังเงียบๆอยู่เสมอ เริ่มจากสิ่งเล็กที่สุดที่ง่ายพอจะทำได้ทุกวัน ทุกการลงมือทำกำลังสร้างตัวตนใหม่ให้เธอ อย่าหยุด เพราะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์วันนี้จะกลายเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ของวันพรุ่งนี้ หากพอดแคสต์นี้ปลุกพลังบางอย่างในใจเธอ อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ หรือเขียนคอมเมนต์มาเล่าให้ฟังนะคะว่า วันนี้เธอจะเริ่มจาก หนึ่งเปอร์เซ็นต์แบบไหน นี่คือ Soft Power Space พื้นที่สงบที่พลังที่สุดในตัวคุณ จะได้เริ่มต้นใหม่อย่างมั่นคงทุกวัน